ในการเริ่มต้นเลี้ยงนกนางแอ่นนะครับนกนางแอ่นเนี่ยกระจายทั่วทุกภาคของประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ความชุมความเยอะเนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่อง test เสียงในการทดสอบดูนะครับว่าในพื้นที่นั้นมีนกนางแอ่นชุมไหมมีนกนางแอ่นกินรังเยอะไหมหลังจากนั้นก็คือการตั้งทุนในการสร้างบ้านนกนี่ปัจจัยหลักเลยก็คือเรื่องของขนาดก็ล้อไปถึงเรื่องของทุนทรัพย์ที่จะมาลงในการเลี้ยงนกนางแอ่นเนี่ยหลักๆเลยก็คือโครงสร้างที่ได้มาตรฐานเพราะว่าเราสร้างบ้านเนี่ยอยู่กับเราจนลูกบวชโครงสร้างต้องได้มาตรฐานวัสดุโครงสร้างของบ้านนกนางแอ่นก็ค่อนข้างที่ต้องเป็นฉนวนในยุคใหม่เนี่ยการสร้างบ้านนกนางแอ่นมีความแพร่หลายเยอะเราจะทำง่ายๆเหมือนยุคก่อนไม่ได้เราจะเป็นฐานให้หลังอื่นทันทีมันไม่ได้แข่งขันกันแบบทางตรงหรอกครับแต่มันแข่งขันกันทางอ้อม ในการทำบ้านนกนางแอ่นเนี่ยมีคนสนใจเยอะถามผมเยอะเรื่องราคาเท่านี้ทำได้ไหมราคาเท่านี้ทำไหมผมก็จะตอบตรงๆว่าราคาที่พี่เสนอมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำถ้าเราบีบเรื่องโครงสร้างเข้าไปลำพังการดึงนกเข้าตัวบ้านก็ยากอยู่แล้วถ้าเราบีบเรื่องโครงสร้างเข้าไปอีกก็ยิ่งจะเป็นปัญหาหลักตามมาอีกคือเราต้องแก้ไขจุกจิกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็นกใน1ปีเราเก็บนกเนี่ยอากาศหนาวอากาศร้อนนกก็ไม่เล่นเสียงถ้าเราจะมาแก้ไขตัวบ้านโครงสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานเราก็เก็บนกยากให้เตรียมไว้เลยครับ1เตรียมทุนไว้อย่ากู้อย่ายืมเพราะว่ามันจะมีดอกเบี้ยอะไรตามมาให้พร้อมให้เป็นเงินเย็นนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็ในการดูทำเล location เนี่ยให้เรา test เสียงหลายๆเวลานะครับในส่วนของเรื่องตลาดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงมันไม่พอขายหรอกกลไกตลาดเรื่องราคาที่ได้ยินกันช่วงนี้ก็คือราคาตกต่ำราคาอาจจะนั่นนี่คือในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของกลไกการตลาดแต่ราคาปลายทางเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่นะครับมันเป็นกลไกตลาดภายในถ้าคนที่มีรังอยู่แล้วก็ให้พัฒนาเรื่องคุณภาพรังไว้นะครับส่วนคนที่จะเริ่มเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของกับการเกษตรชนิดอื่นเนี่ยผมยังมองว่านกนางแอ่นนี่เป็นอะไรที่คุ้มค่าเราลงทุนแค่ครั้งเดียว ทำโครงสร้างให้ดีทำระบบภายในให้ดีลงทุนครั้งเดียวได้จนชั่วลูกชั่วหลานครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะสร้างบ้านนกนางแอ่นนะครับผมหนงมักนิยมบ้านนกแอ่นเนี่ยก็รับสร้างบ้านนกแอ่น สร้าง service รับประกันทุกอย่างครับในงานนี้บ้านมีหลายขนาดนะครับมีตั้งแต่ขนาดเล็กกลางใหญ่งานผมมีทั่วอีสานสามารถดูได้นะครับแล้วก็ในการสร้างบ้านนกเนี่ย ผมจะสร้างเสร็จผมก็จะมีการ service อุปกรณ์ภายใน1 ปีเต็มแล้วก็รับประกันรังนกคือลดความเสี่ยงให้เลยผมลงสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรลดความเสี่ยงให้เลย ตามขนาดเช่นอย่างเช่นขนาดเล็ก4x16 ผมรับประกัน100ลังตามสัญญา คือแน่ๆแหละคุณต้องมี100ลังเพื่อตั้งต้นอยู่แล้วผมดูแลระหว่างที่ผม service ดูแลคือฟรีทุกอย่างครับเจ้าของบ้านไม่ต้องปวดหัวเจ้าของบ้านไม่ต้องกังวลเลย จบทั้งโครงสร้างทั้งระบบ เจ้าของบ้านนอนตีพุงดูกล้องวงจรปิดแค่นั้นพอครับ การรับสายการติดต่อสำหรับผมคือง่าย เพราะว่าผมเป็นคนที่ททททำทันทีครับโหน่งไม้นิยมบ้านนกแอ่นครับ ช่องทางการติดต่อผมก็คือ 0808965909 นะครับ โทรมาได้ตลอด แล้วก็ Facebook ผมโหน่งเสถียรพงษ์อินทรจักรนะครับ NONG SATHAINPONG นะครับ แล้วก็ INTARAJAK